โครงสร้างของโปรตีน เป็นการจัดเรียงตัวของโมเลกุลของกรดอะมิโน ทำให้โปรตีนแต่ละชนิดมีโครงรูปสามมิติ หรือมีคอนฟอร์เมชันที่เฉพาะตัวแตกต่างกันออกไป โดยนักชีวเคมีแบ่งโครงสร้างของโปรตีนออกเป็นสี่ระดับดังนี้ โครงสร้างแบบปฐมภูมิ Primary Structure โครงสร้างแบบทุติยภูมิ Secondary Structure โครงสร้างตติยภูมิ Tertiary Structure และโครงสร้างแบบจตุรภูมิ Quaternary Structure ซึ่งพบในโปรตีนที่ประกอบด้วยโพลีเพปไทด์มากกว่าหนึ่งสาย โครงสร้างแบบปฐมภูมิ Primary Structure เป็นลำดับของกรดอะมิโนที่เรียงต่อกันด้วยพันธะเปปไทด์ ยังไม่เกิดโครงรูปแบบสามมิติขึ้น โดยทั่วไปการเขียนลำดับกรดอะมิโน จะเขียนในทิศทางจากปลายด้านอะมิโน หรือ N-terminus ไปบริเวณปลายด้านคาร์บอกซิล หรือ C-terminus โครงสร้างแบบปฐมภูมิ หรือลำดับกรดอะมิโน เป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดการเกิดโครงสร้างในระดับอื่น ๆ ของโปรตีนต่อไป โครงสร้างทุติยภูมิ Secondary Structure เป็นโครงสร้างของโปรตีนที่เริ่มเป็นสามมิติ ซึ่งเกิดจากพันธะไฮโดรเจน ภายในโมเลกุลของโปรตีน กล่าวคือ อะตอมของออกซิเจนในพันธะเปปไทด์หนึ่งจะเกิดพันธะไฮโดรเจนกับอะตอมของไฮโดรเจนของอีกพันธะเปปไทด์หนึ่ง โครงสร้างทุติยภูมิแบ่งได้เป็นสองแบบ คือ โครงสร้างที่เป็นลักษณะเป็นเกลียว alpha helix ซึ่งพบมากในโปรตีนที่เป็น fibrous protein เช่น โปรตีนเคอราติน ในเส้นผมหรือเขาสัตว์ ขณะที่โครงสร้างอีกแบบหนึ่ง มีลักษณะเหมือนพัดจีบ หรือ beta pleated sheet เป็นสายพอลิเปปไทด์เรียงทบไปมาซิกแซก ตัวอย่างเช่น โปรตีนไฟโบอินในเส้นไหม โครงสร้างตติยภูมิ Tertiary Structure เป็นโครงสร้างที่เกิดจากแรงยึดเหนี่ยวอื่น ๆ ภายในโมเลกุลที่นอกเหนือจากพันธะเปปไทด์ในโมเลกุลของโปรตีน โดยแรงยึดเหนี่ยวเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากแรงกระทำระหว่างหมู่โซ่ข้าง side chain ของกรดอะมิโนด้วยกันเอง โดยแรงหรือปัจจัยหลักที่มีผลต่อโครงสร้างสามมิติของโปรตีน มี ห้า แรงหลักคือ พันธะไฮโดรเจน พันธะไอออนิก Hydrophobic Interaction ซึ่งเป็นการจัดโครงสร้างของโปรตีน โดยส่วนของกรดอะมิโนที่ไม่มีขั้ว Non-polar amino acid จะหันเข้าหาทางด้านในของโปรตีน เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอันตรกิริยาหรือ Interaction กับโมเลกุลของน้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีพันธะไดซัลไฟด์ซึ่งเป็นแรงยึดเหนี่ยวที่เกิดจากกรดอะมิโนซิสเทอีนสองโมเลกุล นำส่วนของหมู่ซัลไฟไฮดริลเข้ามาทำปฏิกิริยากัน และแรงวานเดอร์วาลระหว่างหมู่โซ่ข้างของกรดอะมิโนที่ไม่มีขั้ว non-polar amino acid โครงสร้างจตุรภูมิ quaternary structure เป็นโครงสร้างของโปรตีนที่ประกอบด้วยสายพอลิเปปไทด์มากกว่าหนึ่งสายขึ้นไป หรือ multimeric protein โดยแรงที่ใช้ในการยึดเหนี่ยวระหว่างสายพอลิเปปไทด์จะเป็นแรงชนิดเดียวกับแรงที่ใช้ในการสร้างเป็นโครงรูปสามมิติของโปรตีนระดับ tertiary structure ตัวอย่างของโปรตีนที่เป็น quaternary structure เช่น ฮีโมโกลบิน ซึ่งประกอบด้วยพอลิเปปไทด์สี่สาย นอกจากนี้ก็จะมีแอนติบอดีและคอลลาเจน ซึ่งมีโครงสร้างเป็นแบบจตุรภูมิหรือ quaternary structure เช่นเดียวกัน การสูญเสียสภาพธรรมชาติของโปรตีน หรือ Protein Denaturation เป็นการเสียโครงรูปสามมิติของโปรตีน ทำให้โปรตีนไม่สามารถทำงานได้เหมือนปกติ อาจกล่าวได้ว่าการสูญเสียสภาพของโปรตีน เป็นการทำลายโครงสร้างทุกระดับของโปรตีน ยกเว้นโปรตีนในระดับปฐมภูมิ หรือ primary structure เนื่องจากการเสียสภาพของโปรตีนจะไม่มีผลต่อพันธะเปปไทด์ โดยปัจจัยที่มีผลต่อการเสียสภาพของโปรตีน เช่น ความร้อน ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง และสารเคมีบางชนิด เช่น แอลกอฮอล์ หรือยูเรีย ตัวอย่างของการเสียสภาพของโปรตีน เช่น เมื่อเราให้ความร้อนกับไข่ขาว ไข่ขาวจะเกิดการเสียสภาพ มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะจากเหลวใส เป็นก้อนแข็งสีขาวขึ้น สำหรับโปรตีนบางชนิด เมื่อเกิดการเสียสภาพของโปรตีนไปแล้ว อาจสามารถย้อนกลับมามีโครงรูปสามมิติเหมือนเดิมใหม่อีกครั้ง เรียกกระบวนการนี้ว่าการคืนสภาพธรรมชาติของโปรตีน Denaturation ซึ่งเกิดได้ยาก และจำเป็นต้องมีโปรตีนพิเศษที่ทำหน้าที่เฉพาะ ตัวอย่างเช่น Heat Shocked Protein ในการทดสอบโปรตีน สามารถทำได้โดยการทดสอบกับสารละลายไบยูเรต โดยถ้ามีโปรตีนอยู่ จะทำให้ได้สารละลายที่มีสีม่วง เมื่อนำมาทำปฏิกิริยากับสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตในเบส การตรวจสอบด้วยวิธีนี้จะใช้ได้กับสารที่มีพันธะเปปไทด์ตั้งแต่สองพันธะขึ้นไป นอกจากนี้ก็อาจตรวจสอบได้ด้วยวิธีการ Xanthoproteic Reaction โดยโปรตีนบางชนิดจะสามารถให้ตะกอนสีเหลืองเข้มเมื่อทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกเข้มข้น